ส้ามะเขือครับ สูตรเหนือครับ อันนี้กะปินะครับ ย่าง ใส่ใบตองย่าง พอหอมๆ พริกสดคั่ว ก็อันนี้ อันนี้อะไรนะซัน
งาครับ
งา
ข่า
ก็ตำครับ
ใครแบ่งไว้ แบ่งไว้ตอน โรยทีหลังครับ
กะปิ เสร็จแล้วเราก็มาตำพริกกับ
พริกกระเทียม
กระเทียม ใส่งาลงไปเลยครับ ตอนนี้มีกลิ่นหอมของงาออกมาแล้วครับ จากการที่เอาไปคั่ว มันหอมนะครับเนี่ย
แม่เพิ่งไปสมัครงานให้ผู้ใด
ดูสีครับ ดูสี
คนไทยอยู่ในตลาดเสียง
ใส่กะปิแล้ว
โอ้แม่นะ โง่อะไรอะ
ใส่มะเขือแล้วครับ
จริง
มะเขือนี่เอาไปแช่น้ำเกลือก่อน
ใช่ครับแช่น้ำเกลือ แล้วก็คั้นน้ำเปล่าสักสองสามน้ำ เพราะมันเป็นมะเขือหืน
ง่ายสุดเลย
ทำให้กลิ่นหืนมันหายไป
มีเลย พอใส่กระบะ
ตามไปแล้วเนี่ยแกงแล้วเนี่ย เดี๋ยวมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง
มีน้ำปูครับ ใส่น้ำปู บางคนสงสัยเนาะน้ำปู
น้ำปูคืออะไรใช่ไหม
ว่ามันทำมาจากอะไรคืออะไร
น้ำปูก็ ก็เอาตัวปูเลยไปตำ ใส่พวก ไอ้ตะไคร้ พวกพริก ใส่พวกข่าอะไรพวกนี้นะครับ เอาไปเคี่ยวไปเคี่ยว
กลิ่นหอม
ตำตำปูแล้วก็ไปเคี่ยว แล้วบอก ก้อยมะเขือเหิน ก้อยมะเขือเหิน
สำหรับคน ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ <laughs> สูตรนี้เลย ก้อยเลย ก้อยสูตรเหนือ ดูดูสีครับ ดูสี
น้ำปลาร้านิดนึง
อันนี้น้ำปลาร้าครับ
นี่ขาดไม่ได้อูมามิ
ผงผงนัวครับ อูมามิ
นะครับ เสร็จแล้ว
นี่ครับโรยหน้า
ตะไคร้ ชิมชิมดูรสชาติกัน
เรียบร้อยครับ ชิมนะครับ
อืม ยอด
<laughs> ภาษาเหนือว่าไงนะซัน
อืม
ภาษาเหนือว่าไง
อะไรนะ
สุดยอดอร่อยเนี่ย
สุดยอดล้ำขนาดเลยสุดยอดล้ำขนาดเลยยอด
อร่อยเนี่ย อร่อยเนี่ย
ล้ำขนาดเลย ล้ำขนาดเลย
อ่าเดี๋ยวมาดูตอนตักใส่จานนะครับ ครับ บรรยากาศเย็นๆช่วงนี้เราก็มี น้ำลำไยนะครับกินกับน้ำลำไยครับ
น้ำลำไยน้ำลำไย
โอ้โหหอมมากครับ
อร่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ